ปาดแม่นหยังบัดในกองจุนพูนเป็นภูเขาเล่ากาเลยบัดให้ข่อยมาน้ำก้นหมู่ข่อยคือบ่ฮู้น้ำหมู่อีหยังเนี่ยอีหยังแม่แต๋วเนี่ย
กระเป๋าจ้า
กระเป๋าจากใครเนี่ยทำไมเยอะจังเอามาขายหรือมาอะไรเนี่ย
จากไผเราคุณนนท์
พี่ภูษาค่ะ
พี่ผู้สาหนาไม่เฮาเนี่ย พี่ผู้สาสุดหล่อเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้เพิ่นเอามาเฮ็ดจังไหนเพิ่นเอามาให้หรือจังไหนนี่
คนเอามาให้จ้า
เลือกมาแล้ว
ที่ เอามาให้ทีมงานเฮาเนี่ย
ฉันอุตส่าห์แยงจากสมายได้นี่
ปาดโอ้อุตส่าห์
พี่อุตส่าห์แยงจากจากสมายได้นี่
เดี๋ยวอะไรนะอุตส่าห์อะไรนะ
อุตส่าห์แยงจากสมาย
สายแยก
อุตส่าห์แยงจาก
ค่ะ
อุตส่าห์แยงจาก
สมัย
อุตส่าห์แย่ง
ใช่ใช่แย่ง
คอยบ้างสองเดียว
เพราะว่า สมัยสมัยเธอบอกคือดอกเพราะว่าเธอผมสัน
โอ้ผมสัน
อ๋อเธอผมสั่นเออเธอผมสั่น
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ เอาเอาเลือกเอาเลือกเอาสนะโอ้ขอบคุณพี่ผู้สาครับพี่น้องจานลอยของหัวเต็มมาเห็น
หนัง
โอ้หนังหนังหนังอืมตัวใดละครนะมา
นี่ค่ะนี่กระถาพยนต์
อันนี้อันนี้ของผู้หญิงตัวเนี้ย
เออก็ยังว่ามีแต่ของผู้หญิงของผู้ชาย้ก็สะพายได้ดอก
โอ โอ้ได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 ้เอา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 เบิ่งกันเอาเบิ่งกันเอา นี่มีแต่ใบงามๆเพื่อเอามาให้ทีมงานเฮาวันซะ
จ้า
อีพวกลูกไปใส่บาทนี่
บ่อยู่
มัน มันไปแล้วติ
ไปแล้ว
อีหลีติ พวกลูกไปแล้วแม่นบ่ โอเค นี่ล่ะมันก็ไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยถ้างั้นก็จะได้ไปคนเดียว มันไปมันก็ไม่บอกแทนที่จะบอกนะ คอยไปก่อนเด้อเจ้าไปโลดเด้อจังแทนที่สิว่าน่ะมิดซีรี
อันนั้นบ่มีสาย
เออดีคือกัน
อันนี้มันสวยมันไม่มีสาย
ดีคือกันลาสนาคอยก็จะได้ไปผู้เดียว
แต่พอมันหลอดตาเด้
อืม
นั่นนะอาจารย์ร้อยก็ดันได้อยู่ค่ะ
คอยจะไปเห็นหยังวะ
เอาไปใส่
ปาดกระเป๋ามัน
ไปทำธุรกิจ
เอาไปหอมเงินเอาไปหอมเงินแสนเงินล้าน
นี่แม่ นี่แม่กระเป๋าหนังน่ะนะ
ปาด เอาอันไพ่ขึ้นเทิงเวทีติ
อันนี้ก็งามแน่ว่าคือว่ามีสายวะ
สาย
โกโก้
ถ้ามีสายบ่เลิศ
สรุปแล้วพวกลูกไปแล้วเนาะเออก็ดีกันนะจะสิไปพะวงซะนะ มันก็บ่บอกได้สิไปไสมาไสก็ดี สรุปมันสิไปน้ำบอลซะหรือจังไหนซะเลยเอาไปแล้วก็ไปซั่น
พี่ตอนนี้มีหอดอันนั้นนะ
อ้าวคือเหลี่ยมแท้ตัวนี้
มีหอดเพชรอันนั้น เพชรที่สุด
พี่ผู้สา นะครับเพิ่นเอากระเป๋ามาให้ทีมงานแม่ยายแต๋วได้หาใบพุ่นน่ะยัดซะจนอุ้งปุ้งเลยนี่เอาหลายๆ เอาไว้มันก็ไม่ผู้ใดเอาดอกเอาโลดทีมงานนะทุละคนผู้ละคน
เอาไปฝากแม่ยา
โอ้ไปฝากแม่ยา
ไปฝากแม่ยา
เอาไปฝากแม่ยา อุตส่าห์แยงจากเอ่อสมาย เออ สมายใส่ไม่คือหรอกผมสั่น
อย่าบูลลี่หนูได้ไหมกับหนูพูดไปแค่นี้ไง
โอเคเก่งแล้วแค่นี้ก็เก่งแล้วจ้าหนูนิด เออคือละเขาครับเจ้าของแล้วหนูนิดนี่ ป้าดเถอะเพิ่นเอามาแต่ใส่ว่าคือหลายแต่ว่า
เบิ้งเบิ้งพุ่นน่ะ
ฮะ
เบิ้งพุ่นน่ะ
เพียเป็นกระสอบนี่ของไผนี่
เอ่อไม่มีของใครค่ะ
เอาซะออกซะแม่สั่น
ไม่
เอาบ่มีของไผก็ซะออกซะแม่ ซาออกไม่นิดเอาแต่ผู้เดียวเบิดถุงปุ๋ยนี่ตีนิด
เอาไม่ใช่มีหนูคนเดียวนะ
ก็แล้วแต่แล้ว
ผู้นนท์ก็เอาไปถุงนึงแล้ว
สรุปแล้วอยู่นี่มีแต่เหลือเลือกตัวสันน่ะตายเลยข่อยบ่ได้น้ำโมเลยบัดนี่
นี่เด้อยู่แย่
อ๋อเยอะแยะกระซางเราขาดเบิดแล้วเอาแต่ของดีไปเบิดเลยคุณนิดปุ้ยหนูนิดไหม แม่นเบิดบ่หัน
โอ้ยอย่าพูดเลย
หนูนิดหนูนิดหนูนิดนับสิหนูนิดได้จักใบ
บ่ได้บูลลี่ได้ทายให้เบิ่งกิลีได้หนูนิดเอาเป็นขอบเลยพี่น้องเอ้ย
หนูนิดได้จักใบหนูนิด
ก้อนน่ะเหลือถุงปุ๋ย
เออ เอาสิไปเปิดร้านขายตัวเลยหนูนิด
หนูก็ว่าอยู่
โว้ย เพิ่นเอามาให้ฟรีๆสิเปิดร้านขายจังได๋เดี๋ยวนี้
อันนี้น่ารักค่ะ
อืมเอาเอาโอเคเอาเอาเลือกเอา
หน้าเหมือนหนูเลย
ต้องเฮ็ดให้สิ
เลือกเอา พี่เบาเล่นเฉยๆหรอกพี่เบาเล่นเฉยๆหรอกเอาเลยเอาเลย ปาดกระเป๋า เป็นภูเขาเรากาเลยเอาเลือกเอาจงไว้หน่วยมันขาด
เปิดดูในเกลือ
หน่วยมันขาดจะเสียเอาน้ำมูดอก โอ้ยเอารถเอารถ ให้ทีมงานเอาซะให้น้องๆแดนเซอร์เขาเอาซะเนี่ยทีมงานน้องๆเนี่ยเอารถ
ค่ะ
ใช่ละรถเขาออกไปนี่นี่รถหกล้อคันนี้กำลังขนโค้งขึ้นอยู่ครับพี่น้องนะครับ รถลำโพงเราก็ กำลังจะออกว่าหันหน้าออกแล้ว นะครับรถเวทีรถลำโพงกำลังจะออกเดินทาง ไปผู้เดียวบ่หัน <laughs> นี่ก็ไปผู้เดียวคือกันนั่นละ ว้าบอกกระเป๋าของเขาว่าหัน ได้แล้วแม่กูมาสากูโมตัวสันออกเอ้ยออกว่าลิตวนกูแต่ออก อีหยังกับพ่ท่านออกดอกออกอยู่สำนักงานเนาะ พ่ท่านออกเด้ ได้จักใบละพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องได้สองใบ
ได้สองใบติ
ครับ
หนูนิดได้กระสอบหนึ่งพุ่น <laughs> จะไปเปิดร้านขายตัวป่ะนะวะ
เออเอาไล่สดใครก็ได้ตัว
ว้ายหาบอกหาบาเพิ่นเอามาให้ฟรีๆเนาะ
สิถือเด้อ
บอกออกมีความคิดออกมีความคิดอีหลี
คิดบ่ดีแล้วดิ
ออกคิดบ่ดีเราออกนะ
เราเราว่าอะไรสดไล่สดได้สิสิไปเที่ยว
เออเธอ แน่นอนแน่นอนเอาขึ้นขวางอะไรแม่นบ่เฮา
เจ้าไปเมื่อใดนี่จะ
ไปนี่ล่ะเฮาสิออกไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ว่าโอ้
ฮ้อนเอา
เอาเอา
สิออกไปก่อนน่ะนี่ อีปุกลูกอันไปแล้วว่าซั่นเขาว่า
ไปเต้าว่าน
มันก็บ่บอกบ่กล่าวสิไปไสมาไสก็ดีเออกูสิก็สิได้ไปผู้เดียวละบัดนี่สนอกสิบ่ได้คิดต่อ
เออ
เออต่อไปนี่สิบ่ได้คิดต่อดีคือกันล่ะ
ไหว
มันบ่บอกเว้ย นี่ล่ะกันสิว่าเขามาหาได้นี่สิมาหับไปนำได้นี่ ผัดว่าอัน
หอดแล้ว
ไปแล้วว่าซั่นเออก็ดีคือกันล่ะสนอก
ไปเราไปเต้าว่าน
เอองานหน้าก็จังสิบ่ได้คิดต่อกูก็สิไปผู้เดียวกูเลยริ้วๆเลยบัดนี้ เท่านั้นตัว อ่ะโอเคทีมงานเฮากำลังก็สิออกเดินทางนะครับตอนนี้ก็ทีมงานกำลังขนเครื่องขนของขึ้นรถนะครับ
งานไม่ได้
ทีมงานใหม่
ตอนกินเกียง
<laughs> พ่อกันบ้านแม่แดงพุ่นละพี่น้องนะครับเอาจวดจาดจวดจาด เมื่อนี้ก็ เป็นวันเดินทางนะครับเมื่อแรงก็น่าสิไปฮอดนะครับพี่น้องติดตั้งเวที
ประมาณสามโมงสามชั่วโมงที่รถ
เนาะ ปทุมรัฐบ่ไกลดอก
ร้อยกิโล
บาดในเฮากาไปฮอดเฮากาสิอาจพักผ่อนเข้าหนึ่งตั้งเวทีเนาะ
ขึ้น
ยามคืนมันจังบ่แดด
ถือแดดบ่ได้พวกนี้
โอ้ยเหล็กเนาะ
พวกนี้ถือแดดบ่ได้
ตั้งกลางคืนตั้งกลางคืน
เดี๋ยวว่าเปีย
เอาว่ากันไปเฮ้าจวดจ้าดพ่อกันบ้านไม่แดงพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอยู่สำนักงานนะครับทีมงานเฮาผู้ใดยังอยู่แน่ผู้ใดไปแน่นะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของนะครับสิออกเดินทางนำกันนะครับพาดมาแดดคักแท้มื้อนี้แดดแดดแดดโนนิดจงไว้ให้จักใบได้เด้อบ่ทันแล้วอยู่ตีโนนิดกลับมายังเลือกอีกอยู่ไหม
ไม่หนูแค่ดูเฉย
ระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดจริงๆเลยค่ะตอบของความกัน
ได้เจ้ากระสอบเลยเหรอดิ
โนนิดแม่กระสอบหนึ่งแล้วจงไว้ให้คอยนะ
ยังไม่ได้คืนคุณนิดเลย
ยังไม่ได้คือคนนี้เลย
นี่เด้กระเป๋าเป็นตาหักเถอะนี่
ๆนึกมีแต่ใบใหญ่ๆที่นี่เห็นลายอยู่
นี่คือเป็นตาหักเถอะโนนิดนี่
บ่บ่เอาแล้วเครียดแล้ว
เครียดนี่ยังบ่ทันพ่อเต็มสอบอยู่อีก
นี่น่ารักอาย
เออเอานี่เอาไปใส่ร้องเพลงเนี่ย
โอ้ยมันใส่ขึ้นได้อยู่บ่พ่อ
อืม เอา
นี่เอาไว้ไปใส่สะพายตอนเต้ยลาใส่ติด
กระ กระเป๋ากระเป๋าเปลือกบอกหอยเชอรี่เปลือกบอกหอยเชลล์นั่นไอ้หน่วยนั่นน้ำเหลื่อมนั่นคืองามแต่นั่นไล่มังกร
พ่อจะเอาใส่ปะ
เออเถอะ
จาร้อยเอาไปเล่นตลกเลย
สาม
กระเป๋าไปเรียนตลก
อันนี้ก็ใช่
นี่นี่นี่แนวนี่มันต้องมันต้องอันไม่ใช่ปวงไม่ใช่ปวงเรียน
ไม่ไม่ไม่
อีสายชนปุกลุกจังสีได้อยู่แนวนี่
คนอื่นบ้าง
เนี่ย
มันมีกุญแจ
โอ้ยหากุญแจเปิดอีก
ได้ยินไงไม่ได้ยินจริงๆอ่ะ
เอา โอเคขอบคุณพี่ผู้สานะครับคลิปนี้เพิ่นเอากระเป๋ามาให้ทีมงานนะครับน้องๆกำลังเลือกเอาคู่นิดว่าจะไปขายตัวว่าซั่น <laughs>
เฮ้ยอย่าใส่ร้ายหนูเอาไปฝากคนที่บ้านด้วย
เอาไปฝากคนที่บ้านด้วยโอเคเอาจัดไปเสียไปฝากคนที่บ้านบางที่กระสอบเพิ่นนะ <laughs> อย่าไปสู้ของเพิ่นเด้อเออเพราะเพิ่น
เพราะว่าเอาไปโลดเพราะว่าเอาไปโลด
เออเพิ่นหวงขนาดวะผู้ใดเข้าใกล้ผู้ใดไปยางใส่เลยไหม <laughs> เอาเอาเอาจวดจวดจวดขอบคุณครับคลิปนี้ขอบคุณครับ